มี FC มา สวัสดีค่ะพ้อกันในช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาจาก
มาจากอุบล
อุบลเลยเหรอคะ โอ้ยเอาต้นไม้
มาให้น้องวันเกิดเดี๋ยวนะ
โอ้โห อ๋อ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาช่วยยกนะคะ เดี๋ยวมาช่วยยกค่ะ
ไม่เป็นไรลุกได้
โอ้ไปค่ะ ไปทางนี้ค่ะ
น้องนอนหลับไม่ต้องปลุกนะให้น้อง
อ๋อน้องนอนหลับไม่ต้องปลุก มาจากอุบลเลยเอาของขวัญมาให้ เอาต้นไม้มาให้เป็นของขวัญวันเกิด น้องอุ๋งอิงค่ะ ตรงนั้นก่อนก็ได้ค่ะ โอ้นั่งก่อนค่ะ นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวนะ เอาตรงนี้ก็ได้
ยี่เลยไปนู่น
อ๋อ ไม่เคยมาใช่ไหมคะ
ก็มองเห็นหลังคาโอ้ คุ้นๆฮะดูจากในคลิปไงเอ้ยคุ้นๆก็เลยว่าเออใช่แล้วก็เลยย้อนกลับมาใหม่
ค่ะ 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 โอ้ไม่เคยมาใช่ไหมคะ
ไม่เคยครับมาครั้งแรก
ค่ะ
แต่เคยดูช่องนี้อยู่ติดตามอยู่ขอบคุณครับ
<laughs> อ๋อขอบคุณค่ะ
ป้านางแม่บ้านน้องอิง
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ป้าวันค่ะป้าวัน
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
พี่เสาป้านางค่ะ
ข้าวมายังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
นั่งตามสบายเลยค่ะ
เดี๋ยวมานั่งเลยค่ะนั่งเลย
ไม่เป็นไรครับ ลากงานมา
พอดีแม่หน่อย
อยู่ที่ไหนคะ
งานอยู่ที่อุบลครับ
ค่ะ พอดีแม่หน่อยไปธุระในเมืองเมื่อกี้นี่ค่ะ กับพ่อกันชัย
ไม่เป็นไรครับ
นั่งพักก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราว่ากันไป ให้น้องนอนหลับ
นั่งเลย
<laughs> น้องนอน
นี่ เอามาให้น้องนะครับวันเกิดน้องวันที่ ว่าจะเอาไปให้ที่ โกสุมบ้านแพงก็ไม่คงไม่ได้ไปหรอกเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับมานี่อยู่ดีถูกไหมล่ะ
เหรอคะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เอาไปนู่นก็ต้องกลับมานี่อยู่ดีเอามาที่นี่ดีกว่าแล้วก็ตัวไปนู่นเอา
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันเกิดน้อง
ค่ะโอ้ขอบคุณมาก
หลับไปหมดแล้ว
น้องหลับอยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
งั้น ผมจะฝากหนังให้น้องได้ไหมได้เนาะ
เออได้ค่ะ ได้ค่ะ
ฝากไว้กับแม่บ้านน้องอิง
เพราะว่า
อ๋อได้ค่ะ
เราจะได้เอาหม้อเอาอะไรมาวางตรงนี้
แล้วก็ให้น้องหมูอิง
อ๋อ ได้ค่ะ
นะ ว่าก็ไม่อยากกวนน้องน้องพักผ่อน
เออ ให้บอกว่า
บอกว่า FC จากอุบล
FC อะไรนะคะ
FC จากอุบล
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 อันนี้ ให้น้อง อุ๋งอิง 300แล้วก็ให้
ค่ะ
ครูหมอนอิง100
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแทนน้องด้วย
อันนี้นะ ฝากให้น้องด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องปลุกน้องบอกน้องเดี๋ยวน้องนอนหลับให้น้องพักผ่อน
<laughs>
อันนี้ฝากให้ น้องอุ๋งอิง300นะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็ให้ครูหมนเอง100
ค่ะ
ให้ป้านางแม่บ้านน้อง
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไป
เดี๋ยวเก็บไว้ให้น้อง เดี๋ยวน้องตื่นบอก FC จากอุบลนะคะ
ครับ เดี๋ยววันที่15เจอกันที่นู่น
โอ้ อ๋อ จะไปใช่ไหมคะ
ไปครับแต่ไม่เอานี้ไปไงเพราะเอาไปก็ต้องกลับนี่อยู่ดีไงก็เลยว่าเอามานี่ก่อนดีกว่า
อ๋อค่ะ แล้วเจอกันที่งาน
ได้ครับ
นะคะ เจอกันที่งาน
เฮ้ยเห็นแต่ในช่องไม่รู้ว่านั่น จริงก็อยากมาถ่ายรูปกับน้องแต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยว คือจริงๆมาง่ายไหมคะ
ไม่ผมถามผมเปิดไอ้นี่มา
ค่ะ
2 ครั้งมันก็พาหลงนะ
พาหลง
อ่ะถามคนไม่หลง
ถามคนดีกว่า
ถามคนดีกว่า
ถามคนดีกว่า ไอ้นี่มาหลง
<laughs>
ถามเปิดไอ้นี่มาโทรศัพท์มาหลงแต่ถามคนมาตรงเนี้ย พอผมเห็นเขียนว่าบ้านวัดหนองคูไหมนะ
ค่ะ
ผมเลยไปแล้วผมเลยไปตรงนู้นแล้วผม
อ๋อ
พอเลยไปหน่อยนะเอ๊ะเห็นหลังคาตรงนี้
ใช่ไหม
คุ้นนะคุ้นก็เลุ้ยว่า
ค น
เฮ้ยกลับมาตะกี้ดีกว่าคุ้นๆพอวันนี้ก็ใช่จริงๆนะ
ๆค่ะ โอ้ย ยัง ร้อนนะเนี่ยขี่มาเนี่ย
ร้อน ไกลด้วย
ในตัวเมืองเหรอคะ ในตัวเมืองอุบลเหรอคะ
ในตัวเมืองครับ
ฝากติดตามช่องป้าวันด้วยนะคะ
ไอโดไอโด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 
ไม่เป็นไรค่ะโดโดโด
โดโดเอาพวกด้วยกันพวกด้วยกัน
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ต้นอะไรคะ
ป้าวันเพิ่งเปิดช่อง
อ๋อนะ
ต้นไม้นี่ต้นอะไรคะ
บางคนก็เรียกเศรษฐีร้อยล้าน
โด
เศรษฐีร้อยล้าน
ต้องถ่ายไปดิ
โอ้ยสมพรปากเด้อ
เดี๋ยวผมจะอธิบายฟัง
ค่ะ
บางคนเขามาทำเองเขาก็ตั้งชื่อเศรษฐีร้อยล้าน
ค่ะ
โดโดอย่าเฮา
บางคนก็ตั้งชื่อเศรษฐีพันล้าน
อ
บางคนก็ตั้งชื่อเศรษฐีรวยไม่เลิก
ืม อืม
มันอยู่ที่คนจะเรียกคนที่เขาเอามาทำเขาจะตั้งชื่อของเขาเอง
ค่ะ ต้องอยู่ในร่มใช่ไหมคะ
ได้หมดทุกสถานการณ์เลยแดดก็ได้ร่มก็แดดก็แดดแบบ
แดดก็ได้
ไม่มากนะ
ก็ได้โอ้
ได้
แดดลำไรก็ได้
แบบ ไอ้เนี้ยผ้านี้ถึงได้อยู่
อ๋อ
แต่จะจัดก็ไม่ชอบแต่เวลามันจะออกพุ่มเต็มเลยนะ
ค่ะ มันจะ
สวยเป็นพุ่มแบบ
เหมือนพวกไทรไหม
ไม่ใช่ครับเป็นพุ่มๆแบบอย่างเงี้ย
อ๋อ
สวย
พุ่มอย่างนี้เหรอคะ
ครับเป็นพุ่มกลมๆแต่ว่าใช้เวลานานมากอันนี้ต้นนี้
อ๋อ
ปีหนึ่ง
เลี้ยงง่ายไหมคะ
ง่ายนะไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
รดน้ำอย่างเดียวเพราะว่าอันนี้ผมทำให้แล้วใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ขอบคุณแทนน้องนะคะ
ผมถ่ายรูป
รู้อีกวันเกิด ถ่ายเลยค่ะ
บ้านน้องหน่อยว่ามาถึงแล้ว
ถ่ายเลยค่ะ
ให้ป้านางมาอยู่ด้วยกันตรงนี้ก็ได้
<laughs> เดี๋ยวนะคะ เธอมาถ่ายรูปให้หน่อยเร็ว เดี๋ยวนะคะ <laughs> ขอบคุณที่มานะคะ
ครับตั้งใจจะมาอยู่แล้วไม่เป็นไร
นั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่า
นั่งพักก่อนไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบดอก
ไม่เป็นไรเพราะว่า
เพิ่ง
ไม่
ใกล้ๆเอง
มาถึงค่ะ
อยากรบกวน
อุบล
อ๋อไม่รบกวนมาตั้งไกล
เดี๋ยวน้องก็ตื่น
พักผ่อนก่อน
นั่งพักก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ถ้ามาช่วงบ่ายๆน้องตื่น
ได้มาถึง บ้านนี้ก็ดีแล้ว
มาถึงฮ้อนๆก็จะกลับเลยเหรอ
ได้กินน้ำแล้ว มาถึงบ้านแล้วมาเห็นตัวเห็นรูปก็ยังดี
<laughs> เออ
เห็นรูปแล้วเอาถึงบ้านแล้ว
นี่น้อง เดี๋ยวน้องก็ได้เห็นหน้า
ผมถูกหวยกับ น้องอิง3 งวด ไม่ได้มาสักที
หวยเลขอะไรคะตัว
ตั้งแต่งวดแรกเลย
ที่ตอนไปศาลน่ะเหรอคะ
เออใช่ตลอดเลย3 งวด
ก็เลยประทับใจมาเลย
มาตลอดดูทุกคลิปดูตลอดติดตามทุกคน
<laughs> โอ้โห
ตองพูนแบ้น้อยน้องอิงก็ติดตาม
ค่ะ
น้องอิงก็ติดตามแล้วอันนี้ล่าสุดติดตามมาล่าสุดตะกี้นี่เอง
ค่ะ ค่ะ ป้านางเหรอ
ครับป้านางไม่ว่าน้องอิงเพิ่งเปิดช่องที่ว่าจะขายกาแฟตรงนี้
โอ้ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
จะเปิดขายกาแฟใช่ไหมล่ะ ก็เลยติดตามเลย
โอ้ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่รู้ผมพอนั้นแหละ เห็นว่าจะเปิดช่องก็เลยติดตามเลย
โอ้ยขอบคุณมาก
ตอนนั้นคนติดตามไม่เท่าไหร่เลย
แต่ขึ้นเร็วขึ้นเร็วอยู่นะคะ
ขึ้นเร็วเนาะ
เพราะเปิดยังไม่ถึงเดือนอ่ะ ก็มาจากน้องนี่แหละ FC อุงอิงทั้งนั้นเลย
ใช่
ให้กำลังใจ
ขึ้นเร็วมากมีคนขึ้นเร็ว
แล้วก็ ฝากช่องป้าวันเนี่ยป้าวันเพิ่งเปิดเมื่อวานนะคะ
ครับ
แม่
ป้าวัน
บ้าน
ฝากด้วยนะคะ
อะไรนะป้าวันเฉย
แม่บ้านน้องอุ๋งอิง
เป็นพี่สาว
ๆป้าวันแม่บ้านน้องอิงสองช่อง
ค่ะพี่สาวป้านางค่ะ
ได้เดี๋ยวกลับไปติดตามเลย
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เอ้ยรถน้องอิงคันนี้
นี่ไงคันนี้ค่ะ
วันนั้นก็ขี่ไปนู่นเนี่ย
อ
หวยตัวนี้ผมก็ออก
อกสามตัวแล้ว
ตัวนี้ผมก็ถูก
นาน
สามตัวตรงนะ
272เนี่ย
น่ะ
ผมถูกตัวนี้อีก20 บาท
คือตามตลอดเหรอคะ
ซื้อเล่นๆ
ตามตลอด
ซื้อเล่นๆตามตลอด
ออกสองครั้งแล้ว
คำพูดที่น้องพูดออกมานี่ โดนสักงวดจนได้
เป็นเลขเลย
เหรอคะ
ผมแม้กระทั่งรถแม้กระทั่งตัวอะไรแม้กระทั่งไปชี้เลขที่บ
อุ้ย อุ้ยหนูขนลุกนะเนี่ย
นเวทีต่างๆผมก็ตาม เดี๋ยวก็ออกจนได้
อ๋อนี่ตอนนี้เดี๋ยวดูในคลิปที่ว่าอะไรนะ
ไม่รู้นะใคร
รถแห่นะ
รถแห่
รถแห่
มันจะมีที่คลิป
อ๋อเดี๋ยวของช่องไหนครับ
ดูไปเลยทุกช่อง ทุกช่องของทีม
แต่พ่อกรรชัยก็โอเคเลยนะ
ใช่ค่ะ
แม่นแม่น
ใช่ค่ะ
แกไปจับยังไงที่อิงน้องอิงพูดไม่รู้โดนตลอดเหมือนกันผมก็ดูแกอีก
ค่ะ นี่
ล่าสุดก็ถูกตัวนี้แหละ20 บาทรถคันนี้แหละ
ค่ะ นี่แกไปตัวเมืองกับแม่หน่อย ไปธุระ เพิ่งออกไป
เดี๋ยวผมก็จะเข้าศรีสะเกษเหมือนกัน
เหรอคะ นี่เพิ่งออกไปไม่ถึงชั่วโมงค่ะ ไปธุระกัน
ออกไปตอนบ่ายโมงกว่า
ค่ะ อ๋อ ได้เรื่องราวดีๆ
เมื่อคืนนี้ก็ดู
ได้รับฟังเรื่องราวดี
คืนนี้ก็อยู่ เมื่อวานนี้ก็อยู่ที่เวิร์กพอยต์คืนนี้ก็อยู่โคราชแล้วขึ้นเครื่องบินบินกลับมาผมเหนื่อยแทนผมเหนื่อยเลยนะ
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
สงสารเนาะ
ค่ะ
สงสารเหนื่อยแทนแต่ก็ต้องทำ
แล้วพ่อเอกนี่นอนยังไม่ตื่นเลย เพราะว่าขับรถ ออกตั้งแต่6 ทุ่มเมื่อคืนเนี้ย มานี่ถึงเมื่อเช้า คือ บอกระยะทางแบบ ไปกลับก็800 โลอ่ะ
ต้องหามือสอง ช่วยถ้างั้นจะแย่
<laughs>
อันนี้ได้มาเมื่อวานนี้
ขับรถไกลมาก
ครับเห็นอยู่เมื่อคืนดูอยู่
น่ะ
ได้ที่โคราช
FC ตัวจริง
ตัวจริง ทุกช่อง
<laughs> เหรอคะ
ในสาวน้อยทุกช่อง
อ๋อ
แล้วแบบเพื่อนผมก็มีช่องอยู่แต่ว่า ผมก็ยังไม่ยายบอกแต่ว่าก็บอกให้เพื่อนติดตามเหมือนกันเพราะว่าผมช่องน้อย
อ๋อ อ๋อค่ะ
ช่องมันไม่ถึง500คนมันยังเปิดรายได้ไม่ได้
เปิดเปิดมานานยังคะ
เปิดไปได้เปิดได้นานแล้วแต่ว่ามันได้แค่มันยังไม่ถึง500คน
เปิดเป็นปี
ทำเล่นๆทำเล่นๆเฉย
ถึงปีไหมคะ
ๆปีแล้ว มันไม่มีอะไรสาระให้ทำไง
ไม่ถึง500
ไม่มีอะไรก็เลยไม่ได้ทำอะไรแค่ตัวเองไปหาเห็ดแล้วก็ทำคลิปเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีคนดูแค่40-50คนใช่ไหมนะ
อ๋อ อ๋อช่องอะไรคะ
ทำเล่นๆช่องเรื่องของเล็กน้อย
นะข้างล่างจะเป็น
เรื่องของเล็ก
เรื่อง เล็กน้อย
อ๋อเรื่องเล็กๆน้อยๆอ๋อ
ครับ เลยก็เลยไม่อยากนั่น
แต่พวก
ค่ะ
มันติดตาม
นี่ไงบ่าวโทน
บ่าวโทน
บ่าวโทนนี่ก็เป็นหลานป้านางค่ะเป็นลูกป้าวัน
อันนี้แก้วสี
เป็นญาติกันเนี่ยค่ะทั้งหมด
แก้วสีอันนี้นั้นมันไอ้แก้วที่เราไปเปิดทางก็คือเราเอา
เนี่ยบ่าวโทนเนี่ยไป
บ่าวโทนแบ่น้อยน้องอุ๋งอิง
ซื้ออาหาร ค่ะ
สวัสดีครับ
FC จากอุบล
เอาต้นไม้มาให้น้องอุ๋งอิงวันเกิดครับ
เอาต้นไม้ มาให้ของขวัญวันเกิด
ครับผม
เนี่ยบ่าวโทน <laughs> ค่ะ
ดูอยู่ตายติดตามอยู่ แม่น้อยน้องอุ๋งอิง
ค่ะ
มันเยอะเกินไง
ไปใส่กัน
ไปเมือง
มันเยอะเกิน
ไปรถไป
ไปรถพอกันใช่เพิ่นมา
อ๋อ
จ้า
พระกรชัยมา
แก
มีแกด้วย
แอบมานะพวกนี้ไม่รู้นะว่าแกมาค่ะ มาเซอร์ไพรส์
ถ้ามากันหลายๆก็ไม่ดีเนาะ
ค่ะ
น้องก็ได้พักผ่อนบางทีมากันเยอะๆบางที
บอกเขาว่า
ค่ะ
กินแล้วไม่ต้อง
ให้หลับให้พักผ่อนบ้างเนาะ
ค่ะ
เจอมด
ทำงาน
ค่ะ
ไม่ขึ้น
ก็ถ้าผ่านมาแถวนี้ก็ น้องไม่อยู่ก็แวะได้ค่ะ แวะมาเลยรู้จักกันแล้ว
ครับได้
นะคะ
แต่ไม่ค่อยได้มาหรอก
อันนี้ก็อยู่อุบลเป็นสิบสิบปีค่ะ อยู่พิบูล ค่ะ อยู่พิบูลเป็นสิบสิบปีทำงานอยู่นู่น
สำนักงานผมก็อยู่ข้างๆโรงพยาบาลมะเร็งเส้นนั้นเส้น
อ๋อเข้าใจค่ะเข้าใจ
สวนสัตว์อ่ะ
ค่ะ อยู่อุบล
เต็มนั้น
พ่อเอกก็ไปด้วยกันกับพี่หน่อย
พ่อเอกนอนค่ะพักผ่อนอยู่ค่ะ
อ๋อ
นะคะ งั้นนั่งนั่งนั่ง
ล้างไม่เชื่อ
ไม่เป็นไรครับ
ล้าง
นั่งรถมาขี่มอเตอร์ไซค์มาก็เมื่อยแล้วยืนก็ดี ยืนก็ดี
ค่ะ
เฮ้ยได้มาเห็นของจริงนะ
เดี๋ยวคุยกับบ่าวโทนก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวป้านาง
ไปคลิปได้ครับ
ได้ค่ะ
โอ้แปลงหมูเสร็จเมื่อวานนี้
ค่ะ เดินดูรอบๆเนี่ยก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะกลับแล้ว
โอ้ ไม่ต้องรีบค่ะเพราะเพิ่งมาถึง นั่งเล่นกันก็ได้ค่ะ
เมื่อเช้าผมก็ดูคลิป
แม่ถ่ายคลิปอัพลงแน่
ศรีสะเกษสร้างบ้านอยู่แกขึ้นมาตรวจอยู่
ทายจังไดบ่ทันว่างจะเสือ
แกขึ้น
ค่ะ
ถ่ายนี่ล่ะเฮ็ดไปแล้วก็ถ่ายไป 8นาทีก็เฮ็ดต่อ
มาตรวจอยู่ว่ารั่วหรือไม่รั่ววะ เมื่อเช้าผมเปิดดูอยู่โอ้ยแกมาตรวจ
ค่ะ
เดี๋ยวบังคับให้แกอยู่
งานแกเนาะ
หรือว่า
ค่ะ
ศรีสะเกษสร้างบ้าน
ให้นาเดียถ่ายให้ก็ได้กำลังเฮ็ดอีหยังอยู่เฮ็ดอีหยังตอนนี้กำลังสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้ออัพคลิปลงดูๆช่องมันจะได้เด้งเขาค้นหามันบ่พอ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยสวย สวย เพิ่งมุงเสร็จค่ะ เพิ่งมุงเสร็จ
ตอนนาน่างกับทายของนานาง
ได้ดูในคลิปอยู่ดูตลอด
บ่ต้องครบ8นาทีก็ได้เอา 4 5 เออบอกแกอยู่
ดูช่าง
ค่ะ
เมื่อกี้
สอง
ขออนุญาต
ก็เอาลง
สาม
หน่อยได้ไหม
ไปอยู่อัน
สี่ห้านาทีก็ลงไปเรื่อย
ขึ้นมาหารูปบนนั้นหน่อยได้ไหม
ลงมันคลิป
ได้ค่ะ
แต่ว่าน้องหลับ
หลายๆช่องมัน
ไม่เป็นไรค่ะ
เขาค้นหา
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ค่ะ
มันบ่พอ
นี่ขึ้นเดินมาทางนี้ค่ะ
ช่องคลิปมันหน่อย
ไปเป็นเพื่อนหน่อยได้
ค่ะ ได้ค่ะ
คนติดตาม
เพราะว่าอยากจะขึ้นไปเหมือนกันละ
ค่ะ
เพิ่ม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 
ได้รู้ว่ามาถึง ขออนุญาตนะครับ
ครับผมครับ
ขอขึ้นไป
ค่ะ พอดีFC จากอุบลค่ะ มาหาอีหลาน้อย เอาต้นไม้แล้วก็เอา น้ำจิตน้ำใจมาฝากไว้ให้อีหลากับ หมอนอิง ฝากป้านางไว้ แล้วก็ เพิ่นก็ เอาต้นไม้มาแล้วเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวมื้อวันเกิดก็สิไปอยู่ที่งานคือกันน่ะค่ะ ไปงานคือกัน ก็ตอนนี้เพิ่นก็ขอถ่ายรูป ตรงจุดชมวิวอะค่ะ ขอเบิ่ง ขับมอไซค์มานะคะเพิ่นโอ้โฮ มาจากอุบล แดดร้อนๆเนี่ยเพิ่นก็มานะคะ แล้วก็เพิ่นก็บอกน้องนอนก็บ่ต้องกวนค่ะ บ่ต้องเอิ้นให้น้องน้องพักผ่อนค่ะ
เย็นมากเลย
ค่ะ
เย็นมากเลยไม่อยากลงเลย
<laughs> เพิ่นถ่ายรูปวิวข้างบนอยู่ค่ะ
มาดูง่ายๆนะแต่เวลานั้น
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวป้านางฝาก FC กดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยจ้ะแล้วก็ช่วยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำค่ะสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ